โรคไข้เลือดออก รู้ทันป้องกันได้ จากกระทรวงสาธารณสุข พบว่าสถิติในประเทศไทยในปี พ.ศ. 2558 มีผู้ป่วยจำนวน 102,762 คน และมีเสียชีวิตจำนวน 102 คน และในปี พ.ศ. 2557 มีผู้ป่วยจำนวน 40,278 คน และในปี พ.ศ. 2556 มีผู้ป่วยจำนวน 151,502 คน เนื่องจากมีการระบาดของโรคสูง จึงทำให้ปี พ.ศ. 2556 มีผู้ป่วยจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยพบมากที่สุดคืออายุ 10-14 ปี รองลงมาคืออายุ 5-9 ปี จากสถิติก็ยังพบว่ามีผู้ป่วยลดลงและเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโรคไข้เลือดออกนั้น ต้องได้รับการดูแลรักษาและป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ดังนั้นเราต้องทำความรู้จักกับโรคไข้เลือดออกกันเถอะค่ะ โรคไข้เลือดออกคืออะไร โรคไข้เลือดออกเกิดจากยุงลายเป็นพาหะนำโรค ซึ่งสามารถแพร่ระบาดได้ โดยที่ยุงลายไปดูดเลือดคนป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออก ที่มีชื่อว่าเชื้อไวรัสเดงกี อาการของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสมีลักษณะดังนี้ เดง 1 มีไข้สูง 39-40 องศาอยู่ตลอดเวลา เดง 2 มีเลือดออก เป็นจุดเลือดเล็กๆ กระจายอยู่ตามลำตัว และอาจมีเลือดกำเดาไหล เดง 3 มีอาการตับโต เดง 4 มีความผิดปกติของระบบไหลเวียนเลือด หรือภาวะช็อก มักจะเกิดขึ้นพร้อมกับอาการไข้ที่ลดลงอย่างรวดเร็ว และการเป็นของเชื้อไวรัสแต่ละครั้งจะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และถ้าเป็นถึง 4 ครั้งก็ไม่สามารถรักษาได้ ระยะการเป็นโรคไข้เลือดออกแบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้ ระยะไข้ ระยะช็อก ระยะฟื้นตัว ระยะไข้ เมื่อเชื้อไวรัสเดงกีเข้าสู่ร่างกาย จะมีอาการไข้สูงฉับพลัน อาการหน้าแดง ปวดศีรษะ เบื่ออาหาร ระยะช็อก อาการไข้ของผู้ป่วยจะเริ่มลดลง อาจเสียชีวิตได้ ระยะฟื้นตัว อาการของผู้ป่วยจะเข้าสู่สภาพปกติ การดูแลรักษาโรคไข้เลือดออก มีดังนี้ ช่วงผู้ป่วยที่มีไข้สูง ต้องให้กินยาพาราเซตามอล และห้ามกินยาแอสไพริน เพราะถ้ากินยาพวกแอสไพริน จะทำให้เกล็ดเลือดเสียได้ โดยให้ผู้ป่วยดื่มสารละลายเกลือแร่ เพื่อชดเชยน้ำให้ร่างกายที่สูญเสียไป การป้องกันโรคไข้เลือดออกมีวิธีดังนี้ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดไข้เลือดออก เปลี่ยนถ้วยรองขาตู้กับข้าวทุกๆ 7 วัน เปลี่ยนน้ำในภูด่างทุกๆ 7 วัน ปิดโอ่งน้ำให้ปิดฝาให้มิดชิด เปลี่ยนจานรองกระถางต้นไม้ทุก 7 วัน ยางรถยนต์เก่าให้เจาะรูหรือดัดแปลงให้น้ำไม่สามารถขังอยู่ได้ อ่างบัวให้เลี้ยงปลาที่กินลูกน้ำ เช่น ปลาสอด ปลาหางนกยูง และท่อระบายน้ำอย่าปล่อยให้ท่ออุดตันหลุมบ่อ โรคไข้เลือดออกสามารถป้องกันได้เพียงแค่เราใส่ใจ และหันมาดูแลสุขภาพกันเถอะค่ะ